ชาวบ้านในตำบลดอนยาวใหญ่ อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา เดินทางมารับเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากมาตรการป้องกันควบคุมและการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ดำเนินการโดยอบต.ดอนยาวใหญ่ มอบเงินให้ครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท ส่วนคนพิการผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จะได้เพิ่มเติมอีกคนละ สามพัน บาท สร้างความดีใจให้กับชาวบ้าน และยังทำให้บรรยากาศจับจ่ายซื้อขายในตลาดชุมชนกลับมาคึกคักอีกครั้ง ผู้สูงอายุหลายคนนำเงินที่ได้ไปซื้อกับข้าวผลไม้และอาหารสด พวกเขาบอกว่าดีใจที่ได้รับเงินสดแทนถุงยังชีพ เพราะตั้งแต่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาด ลูกหลานที่ทำงานต่างถิ่นก็แทบไม่ได้ส่งเงินมาให้
ดีกว่าแจกถุงยังชีพไหม
ดีกว่าค่ะ
ดีกว่าอยู่ ดีกว่าอยู่ได้แจก
ถุงยาง
ดี
แบบ
ชีพมันก็บ่หลายอย่างเนาะอันนี้เงินเฮาก็ไปซื้อได้หลาย
อยู่จ้ะ อืมลางเทื่อเขาอยากได้แนวอื่นจั่งซี้น่ะค่ะ
ได้ตามที่เฮาอยากซื้อเนาะ อันนั้นเพิ่นเอามาให้ปลากระป๋องมาม่าอยู่
อืม
เออ
แต่ว่ามันนั่นบ่คือ
จังคนแม่เฒ่าคนเฒ่าจังพวกแม่มันกินบ่ได้ลูกประมามามื้อนั้นมัน
ใจเฮาเฮาก็อยาก ไปซื้ออาหารสดอาหาร
ก็อยากได้เงินนั่นล่ะที่หลายกว่าที่
กินบ่ได้ ก็อยากได้เงินนี่ล่ะเฮาก็ไปเปลี่ยนซื้ออันนั้นปลาทูก็หลุนได้ทอดได้หยังได้แม่นบ่ล่ะ
กับข้าวพันหนึ่งก็ได้หลายบาท
เออกับข้าวพันหนึ่งก็ได้หลายอย่าง
การจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดของอบต.ดอนยาวใหญ่ ยึดตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบ และหนังสือสั่งการ รวมทั้งระเบียบกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งในเพจ เฟซบุ๊ก เวทีท้องถิ่นออนไลน์ ได้อธิบายรายละเอียดตอบข้อสงสัยให้กับอปท.หลายแห่งและกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าทำได้
ทางอบตเราก็เลยเห็นว่า เอ่อเคยแจกไปในรอบแรกแล้วระเบียบมันให้ไม่ได้ผิดอะไร เราแจกได้ทั้งสิ่งของเป็นถุงยางชีพแล้วก็แจกให้เป็นเงินได้ คราวที่แล้วเราแจกเป็นเงิน ครอบครัวละ สองพัน บาท คนป่วยก็ติดเตียงนี่ สามพัน เที่ยวนี้ก็เช่นเดียวกันก็มีการให้ มาลงทะเบียน ถ้าใครที่เดือดร้อนให้มาลงทะเบียน แล้วก็สำรวจผู้ที่ยังป่วยติดเตียงอยู่ ก็ ช่วยเหลือคนละ สามพัน บาท
ThaiPBS ได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากกลุ่มผู้บริหารอบต.ดอนยาวใหญ่ว่าการมอบเงินครั้งนี้แม้จะถูกมองว่าเป็นการหวังผลทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งใหม่แต่ก็ยืนยันว่าเป็นการดำเนินการตามระเบียบและมาจากความต้องการของประชาชนโดยการมอบเงินเมื่อปีที่แล้วเจ้าหน้าที่สตง.ได้เข้ามาตรวจสอบพบว่าดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอนและตามระเบียบ ThaiPBS สอบถามกรณีนี้ไปยังเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตสามให้ข้อมูลว่าส่วนใหญ่อปทในจังหวัดนครราชสีมาจะไม่มอบเงินช่วยเหลือเนื่องจากข้อจำกัดของงบประมาณและข้อครหาแต่อปทบางแห่งก็มองว่าการมอบเงินสดช่วยแก้ปัญหาการทุจริตการจัดซื้อถุงยังชีพ